หัวไหล่ก้นเขาจับหัวไหล่ก้นหัวไหล่หัวไหล่หัวหัว เองก็เล่นตาม step ที่ ช้าๆให้เฮียเขารู้หน่อย
มัน
ไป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 เฮียเขาพูดไม่ทันเลย
มันชักจะยังไงนะเฮียนะ
ช้าๆเนี่ยสมมติว่า
ดูเขาเนี่ย
สมมติเนี่ย
ไหล่นี่เฮียจะได้ทัน
การเล่นตลกก็มีจังหวะ
เนี่ย ไหล่ ก้น
นะ จังหวะต้องช้าๆจังหวะต้องเน้นๆรู้เปล่า
เอเฮียชอบอย่างเงี้ย
เพราะการเล่นตลกเขาเรียกว่าตลกมีจังหวะ
ครับผมๆนี่ถือว่าส่งเฮีย
ต้องเน้นๆช้าๆผมหัวหน้าเขาหัวหน้าเขา ช้าๆ
เนี่ยถ้าแบบนี้เฮียทัน ไหล่ แค่นี้เอง ง่าย
ๆเน้นๆเน้นๆเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นยังไงครับแต่ละชุดแต่ละชุด
วันหลังขอเล่นบ้างสิ
จริงป่ะพี่
อยากแต่งอะไรอย่างนี้มั่ง
อย่าอย่าเลยพี่เอ้ย
มันน่ากลัว
ตอนแต่งเนี่ยเดินผ่านกระจกห้องแต่งตัวยังไม่อยากจะออกเลย บางทีก็นึกอายตัวเองเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ครับเพราะอาชีพเราคือให้ความบันเทิงกับผู้ชมทางบ้าน
ใช่แล้ว
ผู้ชมทางบ้านมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
อย่างเดียวเลยอย่างเดียวเหรออย่างเดียวเหรออย่างเดียวเหรอ
ค่ำคืนนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะฮะรางวัลก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวครั้งหน้าเบรกหน้านี้จะมีการจับทองหนึ่งสลึงแต่นำเสนอมหาศาลเยอะแยะ แต่เต็มไปด้วยความฮาจัดมาให้แล้วเรียบร้อยว่าเชี่ยวชาญแบบไหนถึงได้ฮากันขนาดนี้นะฮะไปชมได้เลย
มีไฟไหมครับไฟ
อะไรนะครับ
เยอะแยะเลย
ครับ
ไม่ใช่ครับนี่ไง ไฟอยู่นี่ไง โอ้โหทำไมครับคุณคุณหนุ่มครับ
ผมเก็บควันทูบครับ
จริงแหม ผม สมัยกระตุ้ยมีมั้ยเนี่ย
ไม่ทักทำไมอ่ะ
สมัยกระตุ้ย
เออแล้วมัมต้อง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 ปล่อยจิตให้ว่างเลยมัม
ครับผม
ว่าอันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นนะ
ครับผม
เฮปูเฮปู
โอ้เปลี่ยนด้วยเหรอครับ มาเที่ยวนี้เปลี่ยนเป็นเฮปู
เฮปูตูจักรพรรดิไทยก็ตามากระทอนไม่คำที่จะปูมาคน จะไปฮะ ทีมิต อะไรนะ ไปมาเดี๋ยวมาเชิญเชิญหน่อยไม่ได้ลบหลู่มา
โอ้โหมีคุยกันด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เข้าแล้วนี่มาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ปูมาแล้ว
อืม ถอยถอย
เขาปูตกใจแล้ว
ปูตกใจครับปูตกใจเขาปู
เออ
ทูบเรียกไว้ไหน
เออบักเลยบักเลย
โอ้ยแล้วก็ไม่บอก
เออเออ เออ เออดูมามาโอ้ย
ไม่ใช่อันนี้ดับแล้ว นี่ดับแล้วอันนี้ดับแล้ว
ไอ้ปูไม่เป็นไรแล้วลูกเอ้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนทรงน่ะเวลาปูออกแล้วมันจะเจ็บ
ปูห่วงปูห่วง
มันจะพองไม่ใช่มันจะพองมันพองเลยล่ะลูกเอ้ย เออ
ปูพ่อแม่เข้ามานะปู
อะไรนะ
พ่อแม่เข้ามานะ
เอ้ายิ่งดีเลยยิ่งดีเลย มานี่ลูกเออ ไหนไหนไหนไม่ต้องกลัวปูแบมือลูกแบมือ เอ้ย
ปู่ใช้ได้
เอามือเอามือวางบนนี้ลูกเอ้ยเอาวางบนนี้เอาเอามือซ้ายวางลูกเออวางบน อะไรลูก
เอาผ้ามาทำไม
พ่อแม่เขามา แหมพ่อแม่เขามาถ้าทำอย่างนี้ปู่ไม่น่าเอาผ้าขม้ามาหรอก นี่เขาเป็นไงเขาเจอ
เมื่อวานไม่ได้มาเฉยๆพ่อแม่พามาชี้ทัวร์ด้วย
หนูนี่จะดวงดีไหม
เออชื่ออะไรลูกเราอะฮึ
แต้วค่ะ
อะไรนะ
แต้ว
แต้วบ้า
ชื่อเพาะกับร่างทรง
พี่ชื่อแต้ว
ร่างทรงชื่ออะไร
ต้วม ดีดีลูกดีดีดีนะ
ตั้งใจเรียนนะนะ
ตั้งใจเรียนรู้เปล่านะสวย สวยจริงๆ
อันนี้ไม่สนใจบ้างเหรอ
ก็ดีแล้ว เอา มานี่เลยมามาเราแล้วแหละเราแหละมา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 เออเอามาแล้วก็ไป
เอ๊ปู่นี่
มามามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเออ ดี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 
อ่านั่งเลยเทอร์โบเลยพ่อปู่ อันนี้หกสูบวี อันนี้เทอร์โบหกหกสูบ วี แปดพ่อปู่ ขึ้นเขาเลย
ดีรุ่นนี้ดีกว่าโฟวิวเยอะนะ เอาเรามาเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา
เอออันนี้สามพันสี่สูบ วิ่งทางเรียบแล้วครับ
เขา ลูกศิษย์กำลังบอกว่าชีวิตเราเนาะเหมือนรถแข่ง
เร็ว
เร็ววิ่ง
จะลุ่งโลดเร็วดูรู้เลย
เออ ดูลายมือเลยลูก
เอาทำไมไม่วางบนผ้าบนอะไร อ๋อนี่จับได้เลย
มีเพียง แค่ฉันโอที ผมต้องจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ดินแดนบ้าน เพราะความจนยาก ผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านา สายันสัญญา จึงมาร้อง เพลง
คุณไม้ครับ ผมจะถามถามคุณไม้ว่าคุณสายันเขาท้องเหรอครับ
เปล่าครับ
เอ๊ะกางเกงเอวสูงไปมาถาม
สวัสดีครับพี่ถั่วแล้ว
สายัน
วันนี้มาก็รายการชิงร้อยชิงล้านก็ได้รับความกรุณาจากจากคุณปัญญาและคุณนะครับวันนี้ก็เลยพาทีมงานมาเต็มผลงานเลยครับ
แล้วไม่มีแดนเซอร์
ไม่ใช่แดนเซอร์
ไม่ใช่แดนเซอร์ไม่ใช่หางเครื่อง พบกับสายัน แอนโคโยตี สายันชายใจใครจะซื้อ โปรดชื่อยับไว้จะได้ไหม ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไปนะ ก็ทุ่มใจขายให้อย่าให้มัน สายันชายใจที่บอกช้ำคนใจดำช้ำ ต้องขอกราบอภัยมิตรรักแฟนๆทั้งหลาย ที่ว่าบอกมีโคโยตี้นั้น หันไปแล้วไม่ใช่โคโยตี้ ก็ที่จะเห็นก็มีแต่ตะขาบแมงป่อง
พี่เป้าครับพายายเข้าไปก่อนนะครับ
บอกเข้าไปเทคมาก่อน
ครับผมเพราะว่าถ้าอยู่นานๆเนี่ยพี่โหน่งเขาจะแพ้ทางครับ
ใช่ละ
ไปบอกให้เขาหน่อยตัวหนึ่ง
มันมึนๆยังฮะ
มันมันมึนๆแล้วมึนแล้วเอาตัวนี้ตัวขอนฝั่งนี้นะเอาตัวนี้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 เลย
มันจะมันจะทางนู้นจะกระโดดมา
ไม่มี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 เอาตัวนี้
ตัวนี้กระโดดก่อนพี่
บอกอย่าเล่นไงเล่นไง
เฮ้ยเหมือนด้วย
จะถือจะถือค้อนไปซ่อมอะไร
ถอดรองเท้า
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
ที่จริงแล้วเขาไม่มีอะไรนี่เราไปคิดไปกลัวเขาเองเขาอยู่ส่วนเขา
อะไรเอ่ะ
เฮ้ย
ก็จะเข้าไปดูด้วย อะไรรู้กันเนี่ย
คุณกำลังใช้สมาธิอ่ะ
เราจะเข้าไปดู
ไม่ต้องกลัว
จะเข้าไปดูด้วยเนี่ย
บอลลูนจับเปล่า
ไปจับทำไม
บัวจับไหมบัว
บอลลูนจับไหม ไม่ไม่หมายถึงหัวใจพี่เนี่ย ชอบมานานแล้วแอบชอบมานาน
อะไรนะ
ดาราที่แอบชอบมานาน
พอแล้วไอ้บ้ากาม
ไอ้การที่เราปราบปลื้มผู้หญิงบางคนเนี่ยเราบ้ากามเหรอ
เรามีครอบครัวแล้ว
กาม
เราต้องแบ่งปันความสุขให้กับครอบครัวถึงจะ
มันคนละอย่างกัน
นั่นไงไอ้บ้ากามไอ้หื่น เอาดิ
ทาถูทาถูอย่ามองตรา